สวัสดี สวัสดีนะครับ ผมครูผิงนะครับ ครูผิง แซ่หลี่สายเศกนะครับ กลับมาพบเอาความรู้มาแบ่งปันตามเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ จะได้ความรู้มาแบ่งปันให้ทุกวัน โอเค วันนี้จะมาพูดถึงว่านะครับ กการที่เรานะ ทำอะไรก็ดีไปหมด แค่เราเปลี่ยนความคิดนะครับ ถ้าเราโมแต่คิดแต่เดิมๆนะครับ พูดแบบเดิมๆทำแบบเดิมๆชีวิตจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเปลี่ยนความคิดนะครับ จากที่ว่าเราคิดแบบเดิมๆมาเปลี่ยนเอานะ เอาสมองนะครับ อ่าเป็นสมองที่เราบวกนะครับ ลบๆนั้นออกไปให้หมดนะ เช่นว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่แข็งแรง ฉันมันแก่ ฉันมันเด็ก ฉันไม่มีเงินนะครับ หาเงินยากเราเปลี่ยนออกไปหมด แล้วก็ใส่นะครับ เป็นบวกเข้าไปนะครับ ฉันมีสมองอัจฉริยะนะครับ ฉันเป็นแม่เด็กดึงดูดเงินทุกเงินเข้าหาฉัน ฉันคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ฉันเป็นคนรวยมีเงินมั่งคั่งเหลือเฟือ นะครับ ฉันเป็นโค้ชเป็นครูสอนลูกศิษย์ลูกหาทางไหนต่างเพศนะครับ ฉันเป็นนักขายออนไลน์มือทองคำผังเพชร ประสบความสำเร็จเร็วยิ่งกว่าแสงไฟนะครับ ฉันคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ ฉันเป็นที่รักคนโปรดจักรวาล ไม่ว่าฉันจะทำอะไรนะครับ จักรวาลจะสนับสนุนฉันเต็มที่ทั้งยามหลับและยามตื่นไม่มีอะไรมากีดกั้นความตั้งใจความมั่งคั่งเหลือเฟือนะครับ แล้ววางเป้าหมายนะครับ เป้าหมายขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ เรานะเพราะฉะนั้น จงสำนึกเราเราเราคิดอะไรเราอยากเป็นอะไรเราจง จงเขาเรียกว่าเมื่อนะครับจิตเราเจาะกับอันนั้นนะครับ จิตจดจ่อนั้น มันจะดึงสิ่งนั้นเข้ามาหาเรานะครูถึงพูดทุกวันนะเจาะแล้วก็พูดแล้วก็ทำคิดแล้วก็ทำเมื่อเปลี่ยนความคิดที่ดีๆเป็นบวกแล้วนะครับ เราจงบวกกับการที่เราลงมือทำด้วยนะครับ ไม่ใช่ถ้าเมื่อได้คิดนะครับ ไม่ลงมือทำนะครับ มันจะไม่เห็นผลอะไรกลับขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่า คุณต้องลงมือทำเปลี่ยนความคิดนะเป็นคิดว่าไม่ว่าฉันทำอะไรประสบความสำเร็จนะเพราะฉันเป็นที่รักคนโปรดจักรวาลนะครับ นะไม่ว่าฉันจะทำอะไรนะครับจักรวาลจะสนับสนุนฉันเต็มที่ทั้งยามหลับและยามตื่นไม่มีอะไรมากีดกั้นความตั้งใจความมั่งคั่งเหลือเฟือนะฉันเป็นรักของภรรยาฉันเป็นรักของ ลูกฉันเป็นรักของครอบครัวฉันเป็นรักของญาติฉันเป็นรักของเพื่อนฉันเป็นรักคนโปรดของ ลูกทีมทางในต่างประเทศนะครับฉันเป็นรักคนโปรดลูกศิษย์ลูกหาทางในต่างประเทศนะครับ ฉันเป็นรักคนโปรดคนทางในและต่างประเทศไม่ว่าฉันจะทำอะไรมีแต่คนสนับสนุนฉันเต็มที่ นะครับไม่มีอะไรมากีดกั้นความตั้งใจความมั่งคั่งเหลือเฟือนะจงคิดนะครับเพราะมองนะครับเราต้องคิดแบบนี้คิดสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็ลงมือทำที่ ธุรกิจที่เราทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นบวกเข้าไปแล้วนะครับบวกกับความขยันบวกกับพลังกายกำลังใจของเราครับเพราะว่าเมื่อเราจิตจ่ออะไรนะครับมันจิตเราจดจ่ออะไรนะครับ จิตเราจดจ่ออะไรมันก็อันนั้นจะเข้ามาหาเราและเข้ารวมกับคำพูดพลังคำพูดพลังเนี่ยตรงนี้ต้องมีพลังแล้วมีเป้าหมายชัดเจนแล้วมีวินัยแห่งความคิด นะครับมีวินัยความคิดนะครับคุณเคยคิดยังไงเช่นก่อนหลับก่อนนอนนะครับเขาว่าคนเราลงตกลงตกมันเป็นไม่ได้นะครับลงตกแก้ง่ายๆแค่คุณพูด เรื่องคิดเดิมๆนะพูดเดิมๆนะครับเอาความคิดลบๆออกไปให้หมดคุณก็ใส่พลังแห่งความบวกคิดดีทำดีพูดดีแบ่งปันสิ่งดีๆคุณก็จะได้แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามนะครับตัวผมเองมีอะไรช่วยกด ติดตามทางเพจครูผิงแซ่หลี่ก็ได้นะครับหรือว่าทาง TikTok นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับครูเนี่ยเราเรามาเจอโอกาสโอกาสหน้าเราเจอกันอีกนะครับเราเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับเอามีจะได้เอาความรู้มาแบ่งปันนะครับแต่ครูผิงนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะฮะและสมปรารถนาคิดสิ่งใดสมปรารถนาจากครูผิงแซ่หลี่สายเศกนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ